ว่ายังไงครับสีแดงส่งไม้ที่หนึ่ง พบแล้วนะครับรายชื่อนักกีฬาวิ่งผลัดสี่คูณห้าสิบเมตรชายในรุ่นอนุบาล สีฟ้าครับไหนไม้สีแดงครับทำตรงแซงขึ้นมาแล้วครับสีแดงว่ายังไงว่ายังไง ใครจะส่งกันสีแดงสีฟ้า สีเขียวสีเหลืองครับสีแดงนำมาแล้วครับตอนนี้ครับ ว่ายังไงครับสีแดงส่งไม้ที่หนึ่งตามมาด้วยสีฟ้าครับแล้วก็สีเขียวครับ สีแดงนำโด่งมาแล้วครับตอนนี้ สีฟ้า สีฟ้า สีแดงสีเขียวสีเหลืองสีเขียวสีแดง
ที่สามเด็กชายณัฐกรเลิศหัสดีรัตน์ไม้ที่สี่เด็กชายวิชากรสิริบพิตรและลูกวิ่งสุดท้ายสีแดงไม้ที่หนึ่งเด็กชายฉัตรบดินทร์วงศ์วิเศษธนากูลไม้ที่สองเด็กชายปรพัฒน์เอี่ยมสิรินพกุลไม้ที่สามเด็กชายธนพัฒน์นะคะจะเป็นการมอบเหรียญรางวัลวิ่งผลัดสี่คูณห้าสิบชายนะคะอนุบาลสามนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะคุณครูพิมพ์ใจเคนทวายค่ะหัวหน้ากลุ่มงานโภชนาการของโรงเรียนอนุบาลสระบุรีค่ะ